สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าปูแดงจอนนี่มิวสิกค่ะจากค่ายจอนนี่มือปราบนะคะค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะก็สิได้เข้าไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะไปเรียนที่ร้านอีสานลำเพลินมานะคะอันนี้ก็คือทิป นะคะทิปที่ได้จากร้านอีสานลำเพลินเมื่อคืนนี้นะคะก็ขอบพระคุณไปทางเจ๊ก้อยแล้วก็ป๋านบแล้วก็อุรัตด้วยนะคะที่ให้ความรักความเมตตาปูแดงได้ไปทำการแสดงเต็มวงเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณหน้าเวทีด้วยนะคะสำหรับรางวัลขอบคุณเครื่องดื่มน้ำนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปไหว้รดน้ำดำหัวคุณแม่นะคะเนื่องวันสงกรานต์นะคะวันปีใหม่ไทยของเขานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะเข้าไปไหว้แม่นำกันค่ะ ค่ะพี่น้องก็ตามที่บอกไว้นะคะเพราะว่าทิปทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะคะก็จะมอบให้คุณแม่หมดเลยนะคะบ่ว่าสิได้จักพันจักหมื่นก็ตามนะคะก็สิให้คุณแม่เบิดเลยนะคะแต่วันนี้ในตะกร้านี้จักบาทบ่ทันได้นับเดี๋ยวเราไปนับกับอีแม่พร้อมกันค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะนี่นะคะเป็นทิปรางวัลหน้าเวทีที่ได้จากเวทีเมื่อคืนนี้นะคะที่ร้านอีสานลำเพลินนะคะเขาก็เอามาให้พ่อกับแม่นะคะเป็น เขาเอิ้นว่าหยังเป็นน้ำใจเป็นมาลัยจากพี่น้องมอบให้หน้าเวทีหนูก็เอามาต่อให้พ่อให้แม่นะคะให้เราอวยพรให้ผู้ที่ให้มาก็ให้เราอวยพรให้นำเนาะพี่น้องวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะเราก็มารดน้ำดำหัวผู้เฒ่ามาค่ะพี่น้องคะ ตามมาค่ะนี่มาแล้ว เสด็จแม่เสด็จพ่อนั่งเฮียงกันซองลอง
สวัสดีค่ะ
ไอ้หญิงนั่งทางไหน นั่งตรงนี้ก็ได้อ่ะหญิงนั่งฝั่งพ่ออ่ะอยู่ฝั่งแม่
อ่า
อันนี้ก็สิมอบ เงินบ่หลายพี่น้องแต่ว่าให้ด้วยความประมาณว่าให้ด้วยความ เขาเรียกอะไรอ่ะให้ด้วยความ อย่างเฮ้ยแม่
ความรัก
ความรัก
เออ
แล้วก็ ความหยังอีก
ความเคารพบูชา
<laughs> เออ
เอาเป็นว่าเป็นความเคารพบูชาพี่น้องบูชาพ่อบูชาแม่แล้วก็ทิปหน้าเวทีให้มากอะบูชาต่อยอดกันไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาขอขมาแล้วก็สิมาขอพรพ่อกับแม่นะคะในเนื่องวันปีใหม่ไทยของเฮานะคะอ่ะขอให้พ่อกับแม่อยู่กับลูกโดนๆเฮงๆรวยๆมีความสุขตลอดปีตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
สา
แม่ให้พรลูก
ธุ อ่า
ให้พรแม่ให้พรเอา
สาธุเด้อพรนี่ บ่ว่าสิเป็นสิ่งใดๆก็ขอให้ย้อนไปหาลูก สิเป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็ เป็นพรที่แม่ให้ไปนี่บางทีแม่ก็อาจสิเว้าแบบ ผิดแบบถูกแม่ก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะว่า
ตื่นเต้นนะ
แม่ ก็ตื่นเต้นนะแล้วก็ให้
ตื่นเต้นทั้งสีไห้น้ำเด้พี่น้องสีไห้
เออ เพราะว่า
ซูมที่ตาด้วยนะคะ ตาแดงแล้ว
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะค่ะเนาะลูกเต้ามาสมบัติสมมาขอให้ลูกให้เต้าสู่ผู้สู่คนจงเจริญเจริญแล้วก็มีความสุขกายสุขใจ ไปไสมาไสขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำชูขอให้โด่งให้ดัง
สาธุ สาธุ
ขอให้เป็นที่พึ่งของพ่อแม่เป็นแบบนี้ตลอดไป
สาธุ
นั่นล่ะ
สาธุ
แล้วก็อวยพรให้คนที่เอาทิปมาให้แหน่บัดนี้
อ๋อลืมไปเนาะค่ะ
เอออวยพร
สำหรับทิปนี้หน้าเวทีของน้องปูแดงจอนนี่มิวสิกเนาะค่ะเนาะเจ้าของเพลงห้ามกูแน่สู
เออ
ผู้ใดให้มาเนาะค่ะให้มาเป็นร้อยก็ขอให้กลับคืนไปเป็นแสนเป็นล้านเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนค่ะขอบคุณค่ะ
อืม สา ธุ เออเอาฮับไป
อ้าว
เอาให้คืนหวางมา
อ่ะ <laughs> ให้คืนให้คืน
อ่ะ
สิให้คืนหลายๆเอาคุณพ่อ
เอาไหนก่อนเอาคุณพ่อก่อนพ่อเอาขาลง
เอาไหน
แม่ก็ลองตรงนี้ได้
เออเอาขาลงก่อน
ก็ลองด้วยกันนี่แหละ
เอามาพร้อมกันเลย
อ่า
จะได้เสร็จไวๆ
อ่ะ ลงพร้อมกัน
ยิงพร้อมกันเลยอีกนะ
อ้าว
ลดก็พอแล้ว
เอามือก่อนใช่ไหม
เอามือ
อืม
เอามือเดี๋ยวพี่นิ่มเอาก่อนนะ
อ่า
พี่นิ่มเฮ็ดก่อน
อืม
เอาเด้ออยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปความหยังที่บ่ดีก็ให้มันถิ่มไปในปีเก่าๆ
สาธุ
เอาแต่ความดีๆเข้ามาบัดนี้ปีใหม่แล้วนะคะ
สาธุเจริญรุ่งเรืองอายุ
อืม
มันควรยืน
อายุมั่นขวัญย
มั่นขวัญยืน
น
ไปไสมาไสก็มีแต่คนฮักคนเมตตาเนาะ
ขอให้ดังๆเฮงๆ ปัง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 
อืม
สาธุ
ล้างเท้าให้พ่อให้แม่ ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
อืม
<laughs>
อืม
เฮ็ดปีละเที่ยก็ยังบ่เฮ็ดเด้
เออเฮ็ดปีละเทื่อ
อืมนี่ล่ะ
เออน้องอิงมา
บุญคุณของพ่อแม่ก็สิ
มา มามือส
สาธุ
ค้ำคูณหนุนขึ้นอืม
าธุ
อ่ะ อิงขอพรด้วย
แม่ให้พรหน่อย
อ่ะ
ขอให้เป็นเด็กดี
อืม
เรียนหนังสือเก่งๆ
เออ
ห้องมือน้ำแม่ห้องเออ
ขอให้ลูกให้หลานผู้ข้าเป็นเด็กดีบอกนอนสอนง่ายไปไสมาไสขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำชูขอให้เรียนเก่งๆ
อ้าว เออ สาธุ สาธุ
ใหญ่มาก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคน
อืม
อย่าให้เป็น
ครบรอบ
สาธุ
แต่เจ้าพ่อ อย่าให้เป็นตั้งแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่ของพ่อของแม่ให้เป็นที่รักของซุผู้ซุคนแล้วก็กับพ่อกับแม่ก็
อืม
ให้เฮ็ดให้พ่อให้แม่ได้อยู่ได้กิน
เออตบหัวมันน้ำบัดนี้ อวยพรแล้วตบหัวมันน้ำ
อย่ากินแต่แฮงพ่อแฮงแม่ให
อ่า
เออ
ญ่เป็นสาวแล
เพียงลง้เพียงลง
ว
เออเอาขาพ่อกับขาแม่
เพียง
เพียง
อ่า
เอาขาพ่ออันนี้หัวหน่อยเอาน้องอิงก้มหัวมา
เออเอา
ไม่ต้อง
เอา
เอา
ไม่
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก้มหัวลง
เอา
เออเ
จะได้เรียนเก่งๆ
เออ
ก่งเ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 ก่งอ่ะเนี่ยพอ
เออจะได้เรียนเก่งๆ
อ่าอ่ะ
เก่ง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 
ทายแม่บัดนี้
อ่ะ
แม่อ่ะ
เอาแม่เหยียบหน้าเหยียบหัวให้แล้วให้เรียนเก่งๆเด้อบาดนี้
เก่งๆเฮงๆเฮงๆเฮงๆ
เออให้มันซึมเข้า
แม่เว้าอันใดก็ให้เชื่อ
อย่ามีโรคอย่ามี
สมอง
ฟังแม่เด้อบาดนี้หมดโรคหมดภัย
ภัย
เออ
เออ
เป็นคนดีคน
ไปไส
เอา
เก่งของ
มาไส
บัดนี้นิ่มน้ำ
พ่อแม่
<laughs> เอาพูดละคาง
อ้าว อ้าวข้างไว้
อ่ะ สาธุเด้อ
ขอให้ปังๆขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังเด้อลูกเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยแบบนี้ตลอดปีและตลอดไป
ปังปังรวยๆเฮงๆ ขอให้ดังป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 ัง อืม ส
ปราศจากโรคภัยไข้
สา
าธุ
เจ็บพร้อม
ธุสาธุ
สาธุ
โอ้ยมีแฮงเด้อบัดนี้ปีหน้าฟ้าใหม่
อ่า
พี่น้องคะนี่ล่ะค่ะ เฮาก็สิไปกินข้าวแล้วบัดนี้ไหว้พ่อไหว้แม่เสร็จแล้วเฮาก็สิไปกินข้าวต่อตอนนี้อีแม่น้ำตาแตกแล้ว
แม่ห้องไห้แล้ว
บ่แม่นเด้เราหิวข้าว <laughs> เราหิวข้าวโอเคค่ะเดี๋ยวพวกเฮาไปเม้าท์มอยกันต่อในวงข้าวนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อค่ะ
แม่ห้องไห้แล้ว
จ้าพี่น้องหลังจากที่ไหว้อีแม่กับคุณพ่อเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลากินแล้วนะคะครอบครัวเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องนะคะความสุขกับครอบครัวนะคะ บ้านอื่นเขาเล่นน้ำแตกสวดๆบ้านเจ้าของนั่งกิน มีกุ้งเผาค่ะกุ้งเผาโลกว่าแล้วก็ปลาทับทิมย่างปลาทับทิมนะคะปลาทับทิมเผาขาดไม่ได้ signature ค่ะก็คือส้มตำปูปลาร้าของทางบ้านเรานะคะ
แล้วก็หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
ของชอบของคุณแม่ด้วย
ของโปรด คุณพ่อเพิ่งเลิกงาน จับรดน้ำไปเลย เออ บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นบ่ว่าอีหยังสิแล้วแต่ก็ตามแต่พี่น้องก็จังไมพัสลีว่าล่ะ กินเบียร์ซะก่อน
จวดอย่างเดียว
<laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะสุขสันต์วันปีใหม่จ้า